อืม เหลืองครับ
โอ้
งามแห้งครับผม
พุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้พอดีงามเลยล่ะ
แม่
โอ้
งามครับเนาะ
โหงามเลย
โอเคดีเลยครับ
พุ่นน่ะจ้ะ
อืมเห็ดผึ้งแดงสองดอก งามแห้ง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบาลานกับสาวน้องคือเก่าครับ
พบกันนี้ก็พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ วันนี้ก็พาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
พี่ไก่ท้องเฮามื้อนี้อยู่ที่ ผู้บันสังหอมเนาะจ้ะ
แม่น
ที่เขตตำบลในคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ หลังจากเมื่อวานเฮาพาพี่น้องไปรอเบิ่งเฮ็ดบดมาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีดอกน้อยแตกขึ้นมาเนาะ
ครับ
เฮาก็เริ่มบ่ไปซ้ำอีกเนาะจ้ะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเปลี่ยนหมายเนาะ
แม่น
รอเบิ่งเฮ็ด
เห็ดรวมเนาะ
ผึ่งรวมๆเนาะเฮ็ดทั่วไปล่ะจ้ะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิหมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
เห็นครับ แม่นครับ
กลับเริ่มไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า
แดงขาลายครับ
ดอกแรกของคลิปเฮาจ้ะ มันมาเต็มตาหล่นตาได้หาบได้คอนมาบานเด้อ คือแดงสีเด้อตัวนี้
แดงขาลายบ่ ขาลายบ่
แดงสีคือคือแดงสีแท้
แม่นบ่
โอ้ใหญ่เป็นแดงสีอยู่แล้วบ่ะ เห็ดบดอ่อนๆเลยจ้ะคุณ ดอกหนาแห้ง เลยแกงรวมๆจ้ะ เอ้ยคุณ
แดงขาลายครับ
แกงแสบแกงหวานจ้ะ โอ้ยหมูเลยเนาะพี่ห้อยเพิ่นจ้ะ
ว่างไงเด้อยางแก่ไปเด้อ
ห้อยใหม่ๆเลยพี่ ไข่ยุบเหยียบดอกเห็ดแตกวัด เพิ่นนี่ กินบกแล้วตีเห็ดหล่มเป็นแซ่ๆเลย
หอยหมูป่าครับ
เห็ดเพิ่งเขากำจ้ะ
นี่
แกงหวานเนาะแต่ว่าเวลาแกงน่ะเพิ่นสิออก
นี่ครับ
ม่วงๆออกค่ำๆเนาะแต่ว่าหวานหอมจ้ะ
นี่ครับ แดงขาลายครับ ขาตันดีแฮะ
โอ้ยงามคัก เราเอาจะเสียดายขามัน เสียบ โอ้ยเดี๋ยว
นี่คือขา
พี่น้องเพิ่นก็แนะนำมาว่าอยากให้เราตัดขาติดจังซี่เลยเนาะ
แม่นครับ
สะน้องบ่ถนัดแต่อีกอย่างก็ต้องว่า เพิ่น เสียงตัดขาเพิ่นดังบ่ม่วนเนาะ
แม่
คันตัดดึงขึ้นมาตัดแล้วเสียงเพิ่นก็ม่วนแล้วก็เป็นความถนัดของสะน้องนำจ้ะ
แดงครับ ไม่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  มัน มันไม่ตายครับ เป็นข้าวกำครับ
เป็นนี่สี่จุ่มจ้ะ โอ้ยงามเลย
มาแบบจุ่มเลยเนาะ
นี่จ้ะ จุ่มหน่อย เป็นมือดีเนาะ
อืมเป็นหมูเลยครับเนี่ย ดอกกำลังงามเลยเนาะ
มีน
นี่ครับ
มาทางหน้าก็มีแน่อยู่จ้ะ
โอ้ยทั้งคนก็มีครับนี่ทั้งไตก็มี ยังไม่เห็นเป็นไหน
นี่ก่อน ดอกนึง
สามสี่เลยจ้ะ
เห็นอยู่เนี่ย
เห็นไหม เห็นทั้งงานไม่ไตเออ โอ้ เหลืองครับ โอ้งามแห้งครับผม
พุ่นน่ะ
โอ้ แกงแสบไปกันเด้อครับ
ดอกธรรมดาจ้ะ โอ้
งามครับเนาะ
โหงามเลย
โอเคดีเลยครับ
พุ่นน่ะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวนี้พอดีงามเลยนะ
แม่ ยังเหลืออีกดอกนึงครับ งามเลยครับ อ๋อแดงครับ
เป็นนี่สามดอกจ้ะ งามงามเลยพี่
นี่ครับ หมองหมูปลาเพิ่นนอนเด้อครับนี่ มันกัด ต้นไม้หน่อยมาถมถมถมกันไว้ครับนี่ โอ้ย เป็นห้างไงแห้งครับเฮ็ดห้างอยู่ <laughs> นี่เป็นแปลนนี่ ห้อยเพิ่นกัดต้นไม้เด้อครับนี่ เพราะมันค้นทางเรา นะ แปลนเตอเลยรอบๆไปนี่ว่าอันตรายแห้งครับ เห็บหมูป่าหลาย เพิ่นนอนเพิ่นสิกัดใหม่ๆมาโผล่ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นสิก็สิเข้าไปนอนอยู่ใต้นะ พุ่นนะ สุมใหญ่เลย
เห็นอยู่นี่สี่ดอกงามๆเลย เอาเบาจับ เป็นนุ่มเป็นนุ่ม อู้งามเนี่ย ขาลายเลือดเนาะ
แม่ครับ
อุ้ยดอกที่งามจ้ะ มันเคยออกลายเนาะ
อืม
แต่ว่า บ่เคยเห็น ดอกที่หาเพิ่น บ่งามปานใด มีสี่ ได้หา
สามดอก เครื่องบิน
นั่นก็บินหาแห่
<laughs> ฝุ่นข้างในแม่นเห็ดหยังแม่นสลายบ่
นะเออ ใส่
นั่น
เมนูอันนั้นเฮ็ดเผิงอันนั้น
เพิ่งตองบ่
ขมเฮ็ดเผิงขม
นี่ยังมาออกดอกเดียว
กระจรเนาะ
แม่นครับ
ท้องเนื้อแบบนี้เพิ่นสิมีหวานเด้อจ้ะ
ดอกกำครับ ที่ครับเป็นขนม ดอกกำครับ โอ้ดอกงามนี่
ดูเป็นหมูเป็นหมู เป็นหมูดีแฮง ดอกพอดีแกงเลยจ้ะ พี่ ขายไปหน่อย
เอาออก จะดอกเลย
มันกันเน่ากันนะ แต่ข้างหน้าข้างนี้ นี่มันอยู่ใส่เนี่ย
อืม
บ่แม่นทางไหน ฟังทางบาลานพี่ น้องแต่เฮ็ดเป็นเทียนเนาะว่าไม่เห็น
นี่ เห็น เพิ่นจะบอก เพิ่นไหนอีก เห็ดประกำครับ อืมเห็ดเป็นแดงสองดอก งามแห้ง ดอกนี้ครับ ดอกนี้ยังกัดกินไปเลย ดอกนี้ป่ะ
เออเอาเลย
ดอกนี้
อืม
มาแต่ใส่อีก
อืมออกหน่อยเฮ็ดเนาะ
สองดอกครับ
โอ้โหนี่สมๆนั่นแดงอันนี้แดงแป๊ดเลยจ้ะ
ห่างกันนี่ บานบาน
บานใหม่ๆจ้ะ
เขียวครับ หัวกำครับ
อันนี้เป็นเริ่มบานแล้วเนาะ
นี่ครับ
สีเป็นได้เป็นแนวนี่จ้ะแต่ว่าแข็งดีอยู่
แดงขาไล่ครับ ดอกนึงครับ ครับครับพี่พาน้องอวยออกเมื่อแล้วครับ พี่พาน้องยาง ลงเมื่อหารถเท่าแล้วครับ ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงาน ของเราคนมีรถครับสาวนงคนสาวนงยางไปหอดรถแล้วครับไป ไปครับ สาวนงนั่งคนครับ เก็บเห็ดใส่กระตา เห็ดทำก็ได้หลายเติบไปเด้อครับ เป็นเห็ดข้าวก่ำ เห็ดเพิงแดงขาลายครับเห็ดละโงกเขาก็ได้ครับ
มันนี้ห่างแห้งจ้ะ พอเขาก็ในหลายเติบอยู่
ในกระตาเลยก็มีครับ เพิงข้าวก่ำเห็ดเพิงเหลืองครับ เพิงแดงขาลาย
มันก็คือสิบ่เต็มตาหรอกจ้ะเพราะเขาใส่ตาใหญ่มันนี่
ตาหน่วยใหญ่เนาะเหมือนเนาะ
เขาก็คิดว่าเพิ่นสิมีเห็ดดอกใหญ่ เพราะเขาเห็นดอกน้อยไว้แต่ว่าก็ขึ้นไปมื้อนี้ก็ เพราะเมื่อวานพี่น้องเพิ่นไปเพิ่นก็ได้หลายจ้ะเมื่อวาน
แม่นครับ
เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายแห้งเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
เพราะว่าเขามาเมื่อนั้นเห็นดอกหน่อยเป็นหลายเนาะ เขาก็มาเมื่อนึงครับ
เมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราก็ไปเบิ่งเห็ดบดนะจ๊ะ
แม่น
เราก็ได้เกือบแต่มันดอกใหญ่ก็สิเหลือตาพุ่นน่ะจ้ะเพราะว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำเฮา ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิจูมหลาย
แม่น
ถือว่ามันสุดยอดอยู่เลยจ้ะคันแม่นตารุ่นซ้ำหน่วยสองโลกว่าๆเฮาเอามานั่น เหลือจ้ะ เหลือตาอันเฮาหน่วยนี่ใหญ่แห้งใหญ่เติบ เต็มนี่ก็จะประมาณสี่โลจ้ะ อันนี้อยู่ประมาณ เกือบสามโลอยู่ป่ะจ๊ะ เพราะมันเป็นเห็ดดอกข้างละข้างล่างเพิ่นน่ะสิเป็นเห็ดผึ้งเหลืองดอกบานแน่จ้ะ นี่สิเป็นผลงานของเฮามื้อนี้ล่ะจ้ะ ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้ว่ามื้ออื่นเฮาสิไปทางใดนะจ้ะเดี๋ยวนอนคิดเบิ่งซะก่อนจ้ะ ว่าผู้ มันหอมด้วยผู้สองตานั่น ห่างแห้งแล้วจะเฮ็ด
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นหมานก็สิได้ดอกจ้ะแต่ว่าเฮาบ่ได้บ่ได้ข้ามฟากมื้อนี้ เพราะมื้อนั้นเฮาไปเฮาเห็นอยู่เห็นไอ้ดอก น้อยเพิ่นอยู่เห็ดผึ้งแดง ขาลายแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ข้ามไปนะจ้ะว่าฝั่งนี้เพิ่นออกหลายก็เลยเลาะเบิ่ง เห็นฝั่งนี้บ่หลายก็ ย่านฝั่งผลเพิ่น ออกเฉพาะห่มที่เฮาเห็นดอกน้อยเพิ่นไว้จังซี่นะจ้ะก็เลยบ่ไปเลาะเบิ่ง จ้ะเฮ็ดเอาอุ้ยเกือบเต็มตา ใหญ่เฮาอยู่เด้อจ้ะ อยู่ประมาณ
ครับ
สองโลกว่ากับสามโลอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็น เห็ดดอกใหญ่ข้างล่างนะจ้ะข้างบนเฮาก็สิมีแต่จุ่มๆเลยแต่ว่าคันเห็ดข้าวก่ำนี่คันเป็นเพิ่นบานนี่ก็ สิได้เหลือตาเพิ่นนะจ้ะแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็มีแต่ตุ้มๆเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เห็ดทางมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นเห็ดผึ้งแดงคาลาย เห็ดละโงกเขาก็ได้สี่จูบเด้อจ้ะมื้อนี้ แล้วก็เห็ดผึ้งเหลือง
เฮ็ด
เห็ดผึ้งข้าวก่ำกับเห็ดผึ้งคาลายเลือด
แม่น
สี่ห้าดอกจ้ะถ้าเป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็ถือว่ามันพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้ามาสนองขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป่าน้าหลายเด้อจ้ะ จะบอกกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า